สวัสดีครับ ผมบูมจาก Ubon Computer นะครับ วันนี้เราก็จะมา unbox server Dell PowerEdge Server นะครับผม EP นี้ server ที่ผมจะนำมา unbox เนี่ย จริงๆ แล้วจะมีทั้งหมด 3 โมเดลที่แตกต่างกัน ตัวนี้ที่อยู่ในกล่องเนี่ยยังไม่ได้แกะจะเป็น R750XS นะครับผม ส่วนตัวนี้ที่แกะแยกล่างออกมาเนี่ยจะเป็น R7525 ซึ่งอธิบายง่ายๆ อย่างนี้ว่าโมเดลของ Dell เนี่ยที่เป็น PowerEdge ที่เป็นลงท้ายด้วยพวก 1525 เนี่ยมันจะคือ CPU ที่เป็น AMD โดย 15 เนี่ยจะคือ AMD 1 ตัว แต่ว่า 25 เนี่ยจะเป็น AMD 2 ตัว part จำง่ายๆ คล้ายๆกับแบรนด์คู่แข่งเขา 325 385 อันนี้ก็จะเป็นnumber ที่เป็นของ CPU AMD นะครับผม แต่ที่ผมจะ customize เนี่ย ตัวนี้ CTO มาจะเป็น R750XS ซึ่งมันจะต่างจาก R750 อยู่ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่ามีอะไรนะครับผม ครับผมก็แกะกล่องออกมานะครับผมฐานรองด้านบนเปิดออกมาก็จะมีหน้ากากสายไฟ ตัวจริงๆ ชุดเมาส์คีย์บอร์ดเนี่ยเราสามารถ custom แจ้งทาง SI ที่เราซื้อได้ว่าผมอยากได้คีย์บอร์ดสลักตา Dell เป็นคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษล้วน ลักษณะนี้ก็สามารถ customize ได้นะครับผมอันนี้เขาก็จะมีรางมาให้ แล้วก็ตัวเก็บสายต่างๆ ด้วยนะครับผมมันเป็น part ที่ข้างนอกตัว server ครับผมถัดมานะครับตัวนี้จะเป็น CTO จะเห็นว่า Hard Disk SSD SSD เขาใส่มาทั้งหมด 8 ลูก 960 กิกเหลือๆเลยพื้นที่ ตัวนี้หน้ากากนะครับผมจะเป็นหน้ากากใหม่ของ Dell มันจะไม่มีสมัยก่อนเราจะเห็นหน้ากากของ Dell มันจะเขียนว่า Dell EMC นะครับอันนี้มันจะเขียนว่า Dell เฉยๆละผมเข้าใจว่าเขา merge กันเนี่ยมันก็จะมีแค่หนึ่งเดียว Dell ละหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับผม หล่อๆก็จะมีหน้ากากนะครับผมตัวหน้ากากสามารถล็อกได้คำว่าล็อกได้กันเพื่ออะไรกันคนพิเรนเห็นดิสมีไฟหมุนๆอยู่มากดออกเห็นไหมถ้ามีหน้ากากมันจะดึงไม่ออก แต่ถ้าเกิดเราถอดหน้ากากออกมันก็จะดึงออกนะครับผมอันนี้เสริมนิดนึงตัวนี้เวลาที่เขาบอกเอ๊ะ service tag ของ server อยู่ในประกันไหมประกันเท่าไหร่อะไรไงเราสามารถถอดดึงไอตัวแผงข้างหน้าออกมาได้เป็นอย่างนี้ก็จะเห็นเป็น service tag ออกมา เราเอา Service Tag ไปแจ้ง SI หรือแจ้งกับ Dell Account ที่ดูลูกค้านะครับผมเขาก็จะแจ้งว่าเอ๊ะตัวนี้มีประกันเท่าไหร่มี part ข้างในเป็นอะไรบ้างนะครับผมนี่คือความพิเศษของ server รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เป็น detail หมดนะครับผม ความพิเศษของตัวนี้คือมันเป็น server rack 2U ที่เป็นโมเดล R750 ก็จริง แต่มันเป็น R750XS แต่ว่าอันนี้จะเห็นว่ามันสั้นกว่าหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นโมเดลที่เป็น XS เดี๋ยววัดขนาดให้ดู ตัวนี้เป็น R7525 เหมือนกันก็จริง แต่ว่าแชสซีเขาจริง ๆ แล้วอ่ะขนาดมันจะต่างกัน เป็น tier ที่เป็น 750 เหมือนกัน อันนี้จะเป็น 7525 อันนี้จะเป็น 750XS นะครับผม หน้าตาจริง ๆ เหมือนกันเกือบหมดเลย แม้กระทั่ง R550 ที่เป็น rack 2U หน้าตาใส่หน้ากากเข้าไปจริงๆก็จะเหมือนกัน แต่ข้างในจะแตกต่างกันนะครับผมจริงๆ ตัวเนี้ยเดี๋ยวจะอยู่ใน EP หน้าที่ผมแกะออกมาให้ดู เพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆ มันค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลยจะแกะออกมาให้ดูเลย การ์ด riser มีประมาณ 4-5 ใบครับ เราก็จะมา unlock แกะดูนะครับผมขอแกะตัวSSD ให้ดูก่อนว่าหน้าตา SSD หน้าตาเป็นยังไงนะครับผม อันนี้เป็น SSD SATA 960 กิกนะครับผม จะเป็นอย่างนี้ 960 กิก Interface SATA ครับผมใส่กันมาทั้งหมด 8 ก้อน ตัวนี้per card จะเป็น H7550 ทำ RAID ได้หมดเลย RAID 0 1 5 6 10 50 60ทำได้หมดเลย ด้านหลังก็จะมี Dual Power Supply redundant กันนะครับผมความหมายก็คือ Power Supply เสียไปตัวหนึ่ง server ก็ยังทำงานได้ไม่มีปัญหาถอดออกมาได้หมดนะครับผมเป็น Hot Swap ตัวนี้ก็จะเป็น interface 10 กิกนะครับผมเป็นการ์ด 10 กิก 2 พอร์ต อันนี้ก็จะเป็นการ์ด1กิกแล้วก็จะมีตัว iLO มาให้นะครับผม iLO ที่เอาไว้ manage server นะครับผมก็จะมี interface ต่างๆ มาครบ จริงๆที่เห็นรูเหลือๆเนี่ยถ้า user อยากได้ interface LAN เพิ่มเนี่ยสามารถแจ้งได้ว่าผมต้องใช้ 4 พอร์ต 6 พอร์ต อะไรก็ว่าไป มันสามารถ CTO part config เข้ามาต่างๆ ได้หมดเลย เพราะว่าอันนี้เป็น server CTO อยู่แล้ว มันสร้างสรรค์ได้ดั่งใจเราเลยนะครับผม หลักๆ server จะไม่ค่อยเหมือน PC เท่าไหร่ เพราะนั้นเราจะไม่เห็นพอร์ตอะไรที่มันเยอะแยะมากมายไปอย่างนั้น ไซส์นี้เขาไม่ได้ request เป็น SFP นะครับผม เพราะเอาเป็นตาม ICT Type 2 Spec นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาแกะเครื่องข้างในดูกันครับ ตัว CPU จะเป็น Intel Xeon Gold 16 Core 32 Thread 2.9 GHz อันนี้จะเห็นว่ามี 2 CPU นะครับผม RAM 192 GB SSD ทั้งหมด 8 ลูก custom มา per card ก็ใส่มาเป็น H755 นะครับผม เขาจะดีไซน์ออกมาเหมือนเราซื้อเสื้อ ผมเคยไปนั่งอ่านว่าโมเดลธรรมดากับ XS เนี่ยต่างกันยังไง ความต่างเนี่ยรู้สึกว่ามันสามารถทำงานได้เหมือน R750 ปกติแหละ แต่ว่าในแง่ของ utilize ต่างๆ จะเห็นว่าขนาดมันเล็กกว่าใช้งานได้เหมือนกัน ไม่มีประเด็นอะไรนะครับผม ก็ข้างในก็ประมาณนี้ไม่ซับซ้อนแกะง่ายกว่า R750 เพราะว่า R750 เนี่ยไซส์ปกติเนี่ยเราจะต้องแกะ riser แกะอะไรออกมาก่อน เราถึงจะเห็นเป็นบอร์ดอย่างนี้นะครับผมจะต่างกัน ตัวนี้ก็คือเหมือน R450 แกะฝาขึ้นมาเฉยๆเลย ยกแค่ฝาครอบอากาศขึ้นมาก็จะเห็นเป็นทั้งแรมทั้งตัว CPU ประกอบมาจากโรงงานเลย พัดลมทั้งหมด 5 ตัวนะครับผม ตัวพัดลมเนี่ยสามารถถอดเปลี่ยนได้ ถ้าจะเปลี่ยน performance fan ก็เปลี่ยนได้ เข้าใจว่าตัวนี้ น่าจะเป็น standard fan นะครับผม หรือเราจะถอดออกมาทั้งแถวก็ถอดได้ คลิปแบบนี้คงไม่มีใครมาเปิดให้ดูแกะอุปกรณ์ให้ดูอย่างนี้สำหรับคลิป Unbox R750XS ก็ประมาณนี้นะครับผม EP ต่อไปผมเข้าใจว่าเดี๋ยวผมจะ review ตัว R7525 นะครับผมก็จะแกะ riser ให้ดูเลยนี่แกะออกมารอแล้วพอดีมี 2 เครื่องที่รอส่งงานแล้วต้องมาเช็ค part เช็คอะไรก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะครับผมจากทาง Ubon Computer ข้อมูลสาระดีๆของแต่ละ server ก็สามารถทักแชทลงมาสอบถามที่ Line แอดของทาง Ubon Computer ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับฟังและรับชม มีคำถามก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ขอบคุณครับ